ติดตามว่า สิได้หลายปานไหนพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตสมงานครับ ติดตามตอนต่อไปครับผม เนี่ยพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ในเบื้องต้นครับ ตอนค่ำครับกำลังย่างปลาครับเนี่ย ย่างปลาดุกครับพี่น้อง อันนี้ปลาแพร่ไปครับมันตาย นี่ครับ ย่างปลาดุก กินแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวติดตาม เออตอนต่อไปตอนเช้าเลยนะพี่น้องไอ้ช่วงนี้ยุ่งหลายพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งครับ นี่ครับ ย่างปลาดุกแซ่บๆกินเลยครับ เออคุณนะคำหมดพี่น้องมืดตื้อๆเลย อยู่พี่เดียวพี่น้องบินเดียวมื้อนี้ เดี๋ยวจะเบิ่งสรุปยอดตอนเช้ามื้ออื่นได้ครับว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดนะครับเด้อ ติดตามตอนต่อไปครับผม ดีครับ โอ้ สอดแจ้งโคโลพี่น้องเอ้ย คนนะครับเขาเจ้าพ่วมยำดังอยู่ ไอ้เบ็ดเฮา ไอ้มาสรุปผลงานเขาเลยพี่น้องโอ้ ได้หลายปานใด พอได้พ้นบ่ อันมีทิปดีๆเดี๋ยวไอ้ สิมาถ่ายไหมแบงพี่น้องผลงานเฮาก็ประมาณนี้ นี่ครับ ถือว่าหมันเติบอยู่หลายโลอยู่ ครับ ไอ้ทั้งหอยทั้งปลาทั้งลูกปลา เนี่ยผลงานเฮา ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปพี่น้อง ก็ ทริปนี้ทริปตกปลาก็ ขอจบคลิปไปซ้ำนี้พี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่าจะมีแนวดีๆอย่างมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ครับแล้วขออนุญาตสิไปเตรียมของเก็บของเตรียมตัวเก็บบ้านครับประมาณสองโมง กว่าก็สิกลับบ้านพี่น้องนี่ครับก็ถือว่า ผลงานเฮาบ่เร็วครับ แต่เพี้ยนน้อยสองตัวครับนอกนั้นเป็นปลานิ่นออดหลอดครับกับหอยเชอรี่ <laughs> หลายเติบพี่น้อง หนักตึงๆอยู่ พอกันคลิปหน้าครับผม จิมล่าโดยบรรยากาศยามเช้าพี่น้องคุณนะตะเว้นเพิ่มขึ้น รถล่าก็เพิ่มแรงคุณนะ เป็นยังไง วิวที่ทัศน์ยามเช้างามบ่ครับ อันนี้คลองนี่ก็จะเป็นคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเด้อพี่น้อง ไอ้ถนนเส้นนี้มันที่ทะลุไอ้เทพารักษ์ได้ครับแถวบางนาตราด เลยมอหัวเฉียวมา ยูเทิร์นครับ ยูเทิร์นก็เลี้ยวเข้ามาพอคลองรถครับแถวโกดัง เคอรี่ เนี่ยพี่น้องภาพตะเวนกับภาพเขาเจ้ายามดังอยู่บางคน คน บ้านเฮาไปใส่กระบอกตายพี่น้องกันรู้จักหากินพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย